ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนศิษย์ ทุ่มเทชีวิต เพื่อศิษย์ทุกคน แม้จะเหน็ดเหนื่อยกายเหนื่อยใจยอมสู้ทน สั่งสอนจน รู้ผิดชอบชั่วดี
วันนี้ เป็นวันพิเศษ เพราะว่า ได้ฉันมังคุด มังคุดแล้วก็เอามากวนเป็น คอฟฟี่ ก็อร่อยจากสวน หลวงพ่อที่ไปอยู่ กงศรีไร่ ตั้งแต่ค.ศ. 2479แล้วเรา79 80อย่างนี้ 2004 นะไม่ใช่ 2005 แล้วก็มีสวนหลวงพ่อก็จากมาหลายสิบปีแล้ว สวนยังอยู่ เพราะว่าสวนของหลวงพ่อน่ะ ติดกับสวนผู้ใหญ่จวบ ก็เป็นผู้ใหญ่จวบนั่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มีสวนทุเรียนใหญ่ นามสกุลเขารัตนาจารย์ ผู้ใหญ่จวบรัตนาจารย์ยังจำได้ และทีนี้ลูกเขา ก็สืบต่อมาดูแลต่อมา แล้วยังมาเรียนสมาธิ บ้านกองศิไลก็ได้มาเรียนสมาธิที่ ศูนย์พญาวิสูตรโกษา ก็ สถานที่แห่งนั้น เจ้าภาพ ทายาทของพญาวิสูตรโกษา เขาก็ถวายหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ให้ สถานที่นั้นเป็นธรณีสงฆ์ วัดธรรมมงคล เวลานี้ก็ ไป ตั้งศูนย์สมาธิที่นั่น คนก็ได้เรียนสมาธิมาขึ้นดอยอินทนนท์ แล้วก็ยังได้มาเรียนสมาธิชั้นสูงอีกด้วย แล้วก็ได้ฉัน มังคุดกวนอีกด้วย แล้วก็แจกโยมคนละอันหลวงพ่อก็ฉันอันเดียว ก็ เราทำเองฉันเอง มันก็อร่อย ไปอยู่ที่แคนาดาหลวงพ่อก็ปลูกเชอรี่ กับแรสเบอรี่ เวลานี้ก็ออกลูกได้ฉันเองอร่อย เขาเก็บจากต้นแล้วก็มาฉันแล้วก็อร่อย แรสเบอรี่ก็อยู่รอบๆกุฏิ แล้วก็ ชีวิต ของหลวงพ่อเนี่ย ได้สละ ชีวิตให้แก่พระพุทธศาสนาแล้ว เพราะฉะนั้นในชีวิตนี้ก็ไม่เอาอะไร นอกจากว่า <coughs> เรามีธรรมะอะไรที่ได้ร่ำเรียนมา ที่จะเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายเนี่ย หลวงพ่อก็จะทำแต่อย่างนั้น ไม่ว่าจะไปสร้างวัดที่ไหน หลวงพ่อก็ไปตั้ง ที่ทำสมาธิทุกแห่ง แม้กระทั่งไปตั้งวัดที่ต่างประเทศ ทุกวัดก็เป็นศูนย์สมาธิทั้งหมด เพราะเนื่องจากว่า หลวงพ่อนั้น ได้ความดีมาจากสมาธิ ถ้าไม่มีสมาธิมากลั่นกรอง จิตใจ ของหลวงพ่อตั้งแต่เมื่ออายุ13หลวงพ่อก็จะเหมือนคนธรรมดา เป็นชาวไร่ชาวนาหรือเหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่ว่า เมื่อมาได้สมาธิแล้ว ได้มาเปลี่ยนชีวิต ให้ชีวิตนี่กลับกลาย เป็นผู้ที่รับผิดชอบ พระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น ด้วยกำลังกายกำลังใจทั้งหมด หลวงพ่อจึงไม่เอาอะไร นอกจากว่า จะเอา ธรรมะหรือสมาธิ ของพระพุทธศาสนา ให้กระจายเอาไปเป็นประโยชน์ แก่ผู้คนเป็นอันมาก อย่างอื่นหลวงพ่อไม่ได้คิดจริงๆคิดอย่างเดียวคือว่า ทำยังไง ทุกคนจะมีความสุขได้ อย่างที่เราเคยมี ความสุขที่เกิดขึ้นจากสมาธิ มันเป็นความสุขที่ มีความลึกซึ้งและเป็นความสุขที่ฝังสนิทในใจ อย่างมหาศาล ไม่มีอะไรจะมาถอน ความสุขอันที่เกิดขึ้นนั้นได้เพราะเหตุที่ว่า ความสุขนั้นได้รับจากสมาธิชั้นสูง เมื่อเป็นเช่นนั้น หลวงพ่อจึงได้เสียสละทุกอย่าง แล้วก็บวชในพระพุทธศาสนา อุปัชฌาย์ก็ถามหลวงพ่อว่า <coughs> เธอ จะบวชกี่ปี กี่วันกี่เดือน หลวงพ่อก็ตอบว่า ผมไม่ได้บวชเพื่อสึก ผมบวชเพื่ออยู่ ต้องการจะปฏิบัติในพระพุทธศาสนา อุปัชฌาย์ของหลวงพ่อคือเจ้าอาวาส วัดสุทธาจินดา เมืองโคราช เป็นอุปัชฌาย์บวชสามเณร อุปัชฌาย์ก็บอกว่าเณรองค์นี้แปลกประหลาดกว่าเพื่อน วันที่ไปขอใบสุทธิมีอยู่9 องค์ ทุกองค์ก็บอกว่าอุปัชฌาย์ถามว่าจะบวชจะอยู่แค่ไหน ทุกองค์ก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าตามบุญตามกรรม แต่หลวงพ่อตอบว่าไม่ใช่ตามบุญตามกรรม หลวงพ่อไม่ได้บวชมาเพื่อสึกบวชมาเพื่ออยู่ อุปัชฌาย์ก็ตกใจทำไม องค์นี้จะกล้าหาญนัก สมัยบวชนั้นก็อายุ15 เมื่อเป็นเช่นนั้น หลวงพ่อก็อยากจะให้ สมาธิที่หลวงพ่อได้เนี่ย ขยายออกไปให้มากที่สุด จึงได้ไปเรียน ต่อ กับพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ8 ปี ไปเรียนต่อก็หลวงปู่มั่นอีก4 ปีรวมเป็น12 ปี แล้วก็สอนยอมอีก50 ปี จนกระทั่งได้ตำราเพื่อที่จะเอามาสอนเป็นหลักสูตร ให้ทุกคนสามารถเป็นครูบาอาจารย์ต่อไปได้สืบต่อ หมายความว่า ให้เหมือนกันกับที่หลวงพ่อได้ความรู้มาอย่างไร หลวงพ่อก็จะไม่ปิดบัง เปิดเผยความรู้ออกมาให้หมด ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสไม่ว่าจะเป็นพระ สามารถที่จะรองรับคำสอนที่หลวงพ่อแนะนำให้ได้ทุกคนในตั้งแต่ก่อนนั้น เขาก็ยังบอกว่าเป็นฆราวาสจะมาสอนสมาธิยังไง แก เก่งขนาดไหน แกรู้อะไรแกก็คนธรรมดาอย่างเราแกจะมาเป็นอาจารย์ได้ยังไง เขาก็ว่าอย่างนั้น แต่ว่า หลวงพ่อได้มีวิชา ที่จะให้ ฆราวาสเนี่ยสอนพระให้ได้ สอนใครก็ได้ จะเป็นพระสอนฆราวาสก็ได้ จะเป็นฆราวาสสอนพระก็ได้เพราะว่าธรรมะนี่เป็นส่วนกลาง แต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว หลวงพ่อได้พยายามสอนพระมา50 ปี สอนมาตั้งแต่100 องค์50 ปีไม่เหลือสักองค์ คำที่ว่าไม่เหลือคือสึกหมด หลวงพ่อก็เลยคิดว่า เอาฝากกับพระนี่ไม่ค่อยไหวแล้ว ฝากกับโยมดีกว่า ฝากกับฆราวาส เพราะว่าฆราวาสยังไงยังไงก็สึกไม่ได้แล้ว ก็อยู่ เพราะฉะนั้นน่ะฝากไว้กับฆราวาส หลวงพ่อก็เลยตั้งโปรแกรมใหม่ เอาฆราวาสมาสอนเป็นอาจารย์ หลวงพ่อสอนรุ่นแรก มาตั้งต้นสองรุ่นสามมา มีคนก็ว่า หลวงพ่อ ชักจะเขวใหญ่แล้ว เพราะว่าเจ้าคุณยานหลวงพ่อเป็นเจ้าคุณยาน อยู่นานเขาเรียกว่าเจ้าคุณยานเนี่ยเขวใหญ่แล้ว สอนโยมให้เป็นอาจารย์ หลวงพ่อบอกว่า เขวก็คอยดูก็แล้วกันว่า อาจารย์ที่เป็นฆราวาสของหลวงพ่อน่ะจะเก่งขนาดไหน คอยดูก็แล้วกัน เขวหรือไม่เขว สอนมา2 ปี3 ปี4 ปี5 ปีเอ๊ะ ฆราวาสเป็นครูได้เยอะ แล้วก็ฆราวาสสอนเก่งกว่าพระอีก เอาว่าเข้าไปนั่น ทำไมถึงเก่ง หลวงพ่อมีทั้งอาจาริยสามีทั้งอัฏฐสา อาจาริยสาหลวงพ่อก็มีหลักสูตร3 เล่มให้ ยึดถือหลักสูตรอันนี้แล้วหลวงพ่อก็อธิบายให้ เทปเอาไว้เป็นหลักสูตรเป็นหลักฐาน แล้วใครจะมาแปลไปสภาพเป็นอย่างอื่นไปก็ไม่ได้ คนนี้มาสอนอีกคนนี้ไม่สบายก็มีคนอื่นมาแทนได้คนนี้ตายไปคนอื่นก็มาแทนได้ เวลานี้ หลวงพ่อก็ชนะแล้วเพราะว่ามีครูสมาธิหลายร้อยแล้ว หลายร้อยแล้วไม่ใช่ไปสอนธรรมดาไปสอนทั่วประเทศไทย อาจารย์ของหลวงพ่อ ไปสอนที่ประเทศไทยเวลานี้ ใครเป็นมาเรียนจบหลวงพ่อก็ใส่ตัวอข้างหน้าให้อจุดว่าไงนะ มันจะชื่อแดงใช่ไหมก็อจุดแดงนี่ มันก็เป็นอาจารย์ได้แล้วแล้วใครจะสู้ อาจจะมารูปไหนอาจารย์ของหลวงพ่อสู้ได้ทุกรูปแบบ แล้วก็สอนมานี่จะสาขาอุดรจะสาขาอุบล จะสาขาขอนแก่นจะสาขา ไอทาวเวอร์จะสาขาเนชั่นจะสาขา พระปกเกล้าจะสาขามอเอเชียโอ้ไปกันใหญ่สาขาจันทบุรีอย่างนี้ไปกันใหญ่แล้วสาขาภูเก็ตอย่างนี้สาขาหาดใหญ่อย่างนี้ ก็ไปใหญ่แล้วสาขาเชียงใหม่ ลำปางพะเยาไปกันใหญ่แล้ว นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อทำให้เกิดความสำเร็จ แม้ว่าหลวงพ่อจะไปสอนที่แคนาดา ก็สอนแบบเดียวกันแต่มันสอนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะเขาไม่รู้จักภาษาไทย ก็ต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษหลวงพ่อก็สอนเขาจนเขาเป็นอาจารย์เวลาเนี่ย มีอาจารย์ตั้งเกือบมันไม่แพ้เมืองไทยมีตั้งหลายร้อยคนน่ะ และทีนี้อยากจะเปิดที่ไหนอยากจะเปิดแคนการีเอ้าส่งอาจารย์ไปสอนได้ แคนการีก็เป็นอัลเบอร์ตา อยากจะไป เปิดที่แวนคูเวอร์แวนคูเวอร์ก็บริติชโคลัมเบียเป็นรัฐ เนี่ยหลวงพ่อก็ส่ง อาจารย์เนี่ยไปสอน อยากจะเปิดที่น้ำตกไนแองการาฟอลไนแองการาฟอลก็เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดใหญ่ที่สุดในโลก หลวงพ่อก็ส่งอาจารย์นี่ไปสอน และอยากจะเปิดที่ โตรอนโต รัฐออนตาริโอ โตรอนโต ก็ส่งอาจารย์ไปสอนได้ไม่มีพระมีแต่โยม แล้วก็จะไปเปิดที่เมืองหลวง ที่ออตตาวาก็เปิด ก็ส่งอาจารย์ที่เป็นฝรั่งนี่เขาสอนกันจนหลวงพ่อสอนให้เขาจนเป็นอาจารย์แล้วเขาก็ไปเปิดให้ ที่ออตตาวา ก็เลยได้ สาขาตั้ง6หมายความว่า6แห่งเมืองใหญ่ๆทั้งนั้น ที่อเมริกาอยากจะเปิดบ้างก็ไปเปิดที่รัฐเท็กซัส รัฐ ก็เอาอาจารย์ที่แคนาดาเนี่ยไปสอนที่อเมริกาอีกทีหนึ่ง ในที่สุด หลวงพ่อก็ได้แผ่ขยายสมาธิ เพราะว่าสมาธินี่มันเปลี่ยนแปลงคน จากคนที่ ไม่ดีมาเป็นคนดี หลวงพ่อก็คิดว่าหลวงพ่อแต่ก่อนก็คือคนไม่ดี ทำไมถึงไม่ดีก็เพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งก็มีแต่ไปทอดแห วันหนึ่งวันหนึ่งก็มีแต่ไปดักไซ วันหนึ่งวันหนึ่งก็มีแต่ไปตกเบ็ด วันหนึ่งวันหนึ่งก็มีแต่ไปขุดแย่ วันหนึ่งวันหนึ่งก็มีแต่ไปฆ่าสัตว์ทุกวันทุกวัน เราก็ไม่รู้ว่าอันนั้นคือบาป เมื่อเวลา เราทำสมาธิได้แล้วเราก็ไม่กลับคืนไปทำอย่างนั้นอีกจิตใจมันก็เปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นพวกเราที่พากันยัง ไม่เข้าใจ เรื่องสมาธิก็ให้พากันมาเรียนสมาธิมาทำสมาธิจิตใจจะเปลี่ยนเป็นความเมตตาขึ้นมาทันที ความเมตตาเนี่ยเราจะไปหาที่ไหนเนี่ย หายากถ้าหากว่าทำสมาธิ <coughs> ได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะทำให้ความเมตตานี้เกิดขึ้น เรื่อยถ้าเรารู้สึกว่าเมตตานี่มันเกิดขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ว่าเราได้เปลี่ยนไปแล้ว แต่ก่อนเราไม่รู้จักคำว่าเมตตา ต่อมาเมื่อเราทำสมาธิแล้วเนี่ยเรารู้จักคำว่าเมตตามันเกิดขึ้นมาเอง เมื่อมันเกิดขึ้นมาเองก็ ทำให้เรามีความรักกัน ความเมตตานี่มัน เป็นเหตุแห่งความรักกัน รักกันแล้วก็หมายความว่ารักกันโดยธรรมเขาเรียกว่าสหธรรมิก สหธรรมิกก็คือว่าเป็นพวกที่ปฏิบัติธรรม นี่เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะอยู่ด้วยกันด้วยความเป็นสุข เรียกว่าความเมตตามันก่อขยายตัว เปลี่ยนแปลงจิตใจให้ใจของเรานี่มี ความอ่อนโยนขึ้น แต่ก่อนนั้นน่ะ เวลาหลวงพ่อไปจับปลาทอดแหเนี่ย ติดแหมาทีละ50ทีละ100ติดแหมาดีใจพี่ลึกพี่ลั่น มันเป็นอย่างนั้น ทีหลังมาเนี่ย พอมาทำสมาธิ แต่ได้สมาธิแล้วเนี่ยอย่าว่าจะไปทอดแหเลย ยุงมากัดยังไม่กล้าตบมันไล่มันบอกว่าแก หนีไปหนีไป นี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นความเมตตาอันนี้แหละที่จะเป็นสิ่งที่คุ้มครองโลกได้ ด้วยเหตุดังกล่าวองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสบอกว่าเมตตาปฐมพิกาโลกา ความเมตตานี้จะคุ้มครองโลกนี้ให้อยู่ได้ ถ้าเมตตาเนี่ยมัน น้อยเมื่อไหร่เนี่ยโลกจะเดือดร้อน เพราะฉะนั้นจงพากันช่วยกันหาทาง ขยายสมาธิให้มาก เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยเมตตาจะได้คลุมไปทั่วหมู่บ้านทั่วตำบลทั่วจังหวัดทั่วประเทศ ทั่วโลกก็จะสามารถเกิดสันติภาพได้สวัสดี
โอ้ Luangphor Viriyang